สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 7 เดือน 5 2555 กันนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องของเชลซีได้เจ้าของใหม่ เกมบิ๊กแมตช์หงส์ชนไก่ แล้วก็เรื่องของสเปอร์โค่นแมนยูแชมป์หญ้าสวย พร้อมแล้วไปฟังกันครับ เชลซีได้เจ้าของใหม่ เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าทางเชลซีได้เจ้าของใหม่แล้วเป็นกลุ่มทุนของท็อดด์ โบห์ลี่นักธุรกิจชาวอเมริกันที่เทคโอเวอร์ในมูลค่า 2,500 ล้านปอนด์หรือประมาณ 105,000 ล้านบาท และการนำไปลงทุนเพื่อผลประโยชน์ของสโมสรเป็นเงิน 1.75 พันล้านปอนด์หรือประมาณ 73,500 ล้านบาท อย่างเช่นการปรับปรุงสแตมฟอร์ดบริดจ์นำไปลงทุนกับอะคาเดมี่และทีมสโมสรหญิง นอกจากนี้เม็ดเงิน 2.5 พันล้านปอนด์ที่ถูกนำมาใช้เป็นการซื้อหุ้น ก็จะมีการโอนรายได้จากส่วนดังกล่าวไปเข้าบัญชีธนาคารในสหราชอาณาจักร เพื่อนำไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศลแบบครบทุกบาททุกสตางค์ตามที่อิบราโมวิชได้ตั้งใจเอาไว้ เพียงแต่ตรงนี้ต้องรอให้ทางรัฐบาลของสหราชอาณาจักรรับรองก่อนว่าหลังจากบัญชีดังกล่าวกำลังอยู่ในสภาพโดนระงับการใช้งานอยู่ เกมบิ๊กแมตช์หงส์ชนไก่ คืนนี้ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับสเปอร์ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวลา 01:45 โดยศึกเดิมพันทั้งสองฝ่าย โดยลิเวอร์พูลต้องชนะอย่างเดียวเพื่อลุ้นแชมป์ ส่วนสเปอร์ต้องชนะเช่นกันเพื่อลุ้นท็อปโฟร์ ดังนั้นเกมในคืนนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเสมอกันทั้งสอง แต่โดยสถิติแล้วในบ้านแอนฟิลด์ 17 นัดในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใคร จัดเป็นชนะ 14 เสมอ 3 แถมชนะรวดใน 12 นัดหลังสุด ส่วนในเรื่องอื่นๆ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เตรียมลงเล่นนัดที่ 250 รวมทุกรายการในสีเสื้อลิเวอร์พูล ประตูต่อไปในเกมพรีเมียร์ลีกของซาลาห์จะเป็นลูกที่ 118 ซึ่งจะเป็นสถิติเทียบเท่ากับไมเคิล โอเว่น และจะเป็นรองแค่ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ 128 ลูกกับสตีเวน เจอร์ราร์ด 120 ลูกเท่านั้น สเปอร์ลุ้นเป็นสโมสรอันดับที่ 5 ที่คว้าชัยเกมพรีเมียร์ลีกครบ 500 นัด ต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 703 นัด อาร์เซนอล 617 นัด เชลซี 616 นัด และลิเวอร์พูล 606 นัด หากซนฮึงมินทำประตูได้ในนัดนี้ก็จะกลายเป็นผู้เล่นสเปอร์คนที่ 2 ในยุคพรีเมียร์ลีกต่อจากแกเร็ธ เบลในฤดูกาลปี 2012-2013 ที่ทำประตูในเกมลีกได้ระดับที่ 20 ลูก โดยที่ไม่มีประตูจากลูกโทษเลย สเปอร์โค่นแมนยูแชมป์หญ้าสวย ปีนี้แชมป์หญ้าสวยตกเป็นของทอตแนมฮอตสเปอร์ประจำฤดูกาล 2021-2022 โค่นแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำให้แมนยูถูกพูดถึงแซวๆไปต่างๆกัน ว่าเท่ากับว่าแมนยูไม่ได้แชมป์อะไรในปีนี้เลย แอดก็แซวๆนะครับแมนยูอย่าเคืองกันเลย โดยสำหรับรางวัลดังกล่าวถูกจัดขึ้นมาเพื่อยกย่องการทำงานของคนเบื้องหลังที่คอยดูแลสภาพสนามได้อย่างดี ที่มีสภาพโดยรวมสวยงามได้มากที่สุดเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ